Miss Earth กันนะคะ Miss Earth นะคะของดรน้องนะคะ ตอนนี้คนมาสมัครเริ่มมาสมัครแล้วทั้งมิสเตอร์แล้วก็ Miss Earth นะคะ ก็เริ่มทยอยสวัสดีค่ะด็อกเตอร์คนเริ่มมาสมัครกันเรียบร้อยแล้วนะคะเริ่มมาสมัครกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สมัครกันได้นะคะเรามีออนไลน์ด้วยฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเห็นไหมเรามีออนไลน์ด้วยนะคะเมื่อวานเหมือนจะสมัครไป2 คนแล้วนะคะด็อกเตอร์ ผู้ชาย2ผู้หญิง2นะถ้าแต่ไม่จำไม่ผิดแต่ด็อกเตอร์ ตามกฎหมายห้ามพูดได้ไหมอ๋อไม่ได้สั่งเขาไม่ได้ค่ะ ไม่มีกฎหมายข้อไหนรองรับ มันไม่มีกฎหมายข้อไหนรองรับ มันไม่มีอะไรรองรับลูกนะคะดีใจมากค่ะมากันเยอะๆใช่ค่ะ พยายามหาดีๆให้ด็อกเตอร์อยู่นะคะหาดีๆตัวสวยๆตัวหล่อๆมาให้นะคะตัวที่แบบว่า เขาเรียกว่ามีอะไรที่เราจะสามารถสัมภาษณ์เขาได้ดีๆหน่อยหนึ่งอะค่ะนะคะ ตัวที่เราสามารถที่จะแบบพูดคุยกับเขาได้แล้วก็แบบว่ามีเรื่องราวมี story อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัครกันเยอะๆนะคะ Miss Earth นะคะแล้วก็ Mister Earth นะคะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะพูดได้หมดไม่ได้เป็น เขาลูกสาวบอกพูดได้หมด มันไม่มีกฎหมายไม่มีนะคะก็พูดได้หมดนี่ขอหัวใจหน่อยสิหัวใจหมวกคาวบอยอะหมวกคาวบอยอยากได้หมวกคาวบอยอะ เขารับพูดบทผู้ถูกกระทำ ใครถูกกระทำคะ ปักตะกร้าไหมคะ ไม่ปักค่ะไม่ต้องปักค่ะ พูดคุย <laughs> แล้วพูดคุย ใครเป็นรับบทผู้ถูกกระทำมีผู้ถูกกระทำด้วยเหรอคะโอ้ตายแล้ว ฉันน่าเห็นใจนะคะผู้ถูกกระทำ น่าสงสารนะคะ โอ้ นะคะ เอาเร็วที่พวกเธอขอหมวกคาวบอยหน่อยแล้วหมวกคาวบอยหมวกคาวบอย ดีเลยสวยรักโลกไม่ต้องปักตะกร้า น้องนีอะไรน้องนีโม่เหรอนีโม่1 ดอกนีโม่ให้สัก200 ดอกไม่ได้เหรอลูกใจร้ายจังเลยอ่ะ โอ้ยนี่ไงมงกุฎนี่ด็อกเตอร์เล่นเป็นแล้ว โลด็อกเตอร์น้องเล่นเป็นแล้วด็อกเตอร์เล่นเป็นแล้ว ด็อกเตอร์น้องเล่นเป็นแล้ว ด็อกเตอร์กดไปข้างล่างมันจะมีคำว่าปาวาน ด็อกเตอร์กดไปข้างล่างมันจะมีคำว่าปลาวาฬกับสิงโต แม่หนูจะลง Miss Earth นะคะมาได้เลย เลิศเลิศจะได้นั่งคุยกันทั้งวันทั้งคืนถ้ามีแบบว่าของรางวัลดอกมงดอกไม้มงกุฎเพชรอะไรพวกนี้เราจะได้นั่งคุยกันนานๆไปสมัคร Miss Earth เราเปิดรับสมัครออนไลน์แล้วนะคะ Mister Earth ด้วยนะคะเราสมัครออนไลน์นะคะ มาคือไม่ต้องมาฝากดูแลค่ะมีโครงการหนูต้องมีโครงการค่ะลูกนะคะ มีโครงการอะไรบ้าง นะคะเรามีโครงการเราดูโครงการแล้วค่ะ พิซซ่าบอกอยากลง พิซซ่าอยากลงนะคะ ไม่พูดเดี๋ยวโดนบล็อกอีนี่ไม่เอาเดี๋ยวกูโดนบล็อก ไม่เอา โครงโอ้ย ต้องมีโครงการนะคะถ้าไม่มีโครงการเราก็ลำบากค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ฝาก support ใครทั้งสิ้นค่ะ ไม่ support ใครทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าต้องมีโครงการค่ะ ต้องมีโครงการนะคะต้องเอาโครงการแล้วต้องเป็นโครงการที่ทำจริงนะคะ ดูน้องโอปอเขามีโครงการอย่างเงี้ยถ้ามีโครงการแล้วมาคุยกันได้ นะคะ ถ้าเรามีโครงการที่ดีเราก็มาคุยกันได้ขนาด Miss Earth เรายังต้องมีโครงการเลยอ่ะมีโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยเก็บขยะริมทะเลในมหาสมุทร หรือโครงการที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยมาได้เลยสมัคร Miss Earth ได้เลย อะไรอ่ะไม่รู้ว่าเธอจะถามอะไรเธอจะมาถามฉันก็เพิ่งเข้ามาเนี่ย มีโครงการที่เป็นโครงการที่แบบว่าสาธารณกุศลอะไรอย่างเงี้ยมาได้นะคะ นะคะ หนูรักทะเลนะคะ พัฒนา ก็ทำได้นะไปเก็บ ผักตบชวา เอามารีไซเคิลเป็นชุดเป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ทำได้ถ้าหนูมีโครงการ Mister Earth Mister Earth สมัครได้แล้วเราเปิดรับสมัครออนไลน์แล้วค่ะเราเปิดรับสมัครออนไลน์แล้วค่ะ นะคะ โอ้โหอันนั้นไม่ได้ค่ะ นะคะ ปีนี้อะไรอ่ะ To Down to the Earth นะคะ ดรน้องเข้ามาฝากประชาสัมพันธ์ด้วยดรน้องอยู่ใน TikTok ด้วยนะคะ โครงการสิ่งแวดล้อมนะคะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม อาจจะแบบว่าช่วยเหลือทะเล ช่วยเหลือบรรยากาศของโลกต้นไม้ ไปทำโครงการมาแล้วก็สมัครกับเราได้เลยนะคะ เราต้องการผู้หญิงที่มีโครงการผู้ชายที่มีโครงการนะคะ สมัครกับเราได้ทางออนไลน์นะคะ เรามีออนไลน์นะคะ หนูรักไก่งวงไก่งวงไม่ใช่โครงการค่ะลูกนะคะ จัดประกวดที่ จัดประกวดที่
แรกๆก็สนุกเข้ากองแต่พอหลังๆมัน
เขาพูดมาชัดเจน มันชัดเจนนะคะ โครงการ ทำแข่งกับอ๋อเหรอคะอ๋อค่ะ เหรอ เหรอคะ คลิปแม่เต่าก็วันนั้นเป็นอ๋อ คุยเรื่องนี้แหละแล้วก็ โดนบล็อกเลย เอาเร็วสิพวกเธอฉันอยากได้หมวกคาวบอยได้มงกุฎนางงามให้ฉันหน่อยเร็วหมวกคาวบอยมงกุฎนางงามเร็วสิ ถ้าไม่คุยเดี๋ยวไปนอนละโครงการ อะไรพิซซ่าโครงการ คิดถึงแม่เต่าค่ะ เป็นโครงการเอาโครงการสิลูกโครงการดีๆ Miss Earth Mister Earth กับ Earth เขาสมัครแล้วนะรับสมัครแล้วนะออนไลน์นะลูกไปสมัครกันนะคะ ปีนี้เราอยากได้มงใหญ่นะ Earth อ่ะ เราอยากชนะนะปีนี้ นะคะ โอ้ยอะไรอ่ะสวยจังเลยอ่ะ ดาวสวยจังเลยอ่ะ เธออย่าไปพูดเรื่องนี้เดี๋ยวฉันโดนบล็อก เธออย่าไปพูดเรื่องอะไรที่มัน โอ้ย เธออย่าไปพูดอะไรที่มันแบบว่ามินเม่เดี๋ยวฉันโดนบล็อกเดี๋ยวฉันเผลออ่านไปฉันโดนบล็อก เธอพูดอะไรที่แบบว่าเป็นโครงการอะไรอย่างนี้เธออย่าไปพูดอย่างนี้สิเดี๋ยวฉันโดนบล็อกโอ้แล้วเดี๋ยวฉันโดนบล็อกฉันโดนทีนึงกัน7 วันนะเธอ ฉันโดนทีนึง7 วันนะเธอ เขา boxing sound ฉัน7 วันนะโอ้7 วันเลยนะเธอ มานานแม่พูดถึง taste ของ Miss Earth หน่อยได้ไหมคะอ่ะแม่พูดถึง taste ของ Miss Earth ใช่ไหมคะ Miss Earth นะคะ สวย เขาชอบคนสวยลูกต้องสวย สอง อันนี้แม่โดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัวแม่นะ ขาวสวยภาษาอังกฤษดีแค่นั้นแหละแม่ต้องการแค่นั้น สวยขาวภาษาอังกฤษดี พูดเรื่องดีๆค่ะถูกต้องค่ะเราไม่พูดเรื่องอื่นนะคะเพราะว่าเรื่องอื่นมันละเอียดอ่อนแล้วเดี๋ยวแม่จะโดนบล็อกไปอีก7 วันนะคะลูกนะคะ รายได้แม่ก็จะขาดนะคะ เอิร์ธใหญ่ใครเป็นเจ้าภาพฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพปีนี้นะคะลูกขา ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพนะคะสวยขาวภาษาอังกฤษดีลูกครึ่งมาได้ ลูกครึ่งมาได้เลยนะคะเราต้องการสวยขาวภาษาอังกฤษดีต้องสวยนะคะขอสวยนะคะ บล็อกเพราะอะไร ก็นี้แหละคุยกันสนุกสนานนะเราก็คนเราเวลามันคุยสนุกสนานมันก็ลืมตัวไงลูกเข้าใจไหมก็พูดเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ไป เขาก็ boxing sound นะคะ โอ้ พิซซ่าต้องปานะคะ สวยภาษาอังกฤษดีขอผิวดีผิวขาวนะคะขอผิวขาวสวยภาษาอังกฤษดีนะคะ แม่พูด แม่ I love อ๋อเธอมาหลอกฉันพูดหรือเปล่าเดี๋ยวฉันโดนบล็อกไม่เอาฉันกลัว ฉันกลัวไปหมดแล้วเธอ แม่แล้ว พี่ จัดค่ะจัดค่ะจัดก็ต้องไปช่วยทำด้วยค่ะไปด้วยค่ะ ไปช่วยทำด้วยค่ะไปด้วยค่ะ ไปด้วยค่ะ แล้วก็ของพี่ปุ้ยแม่ปุ้ยก็ Global ก็ต้องไปค่ะ Mister Global ก็ไปค่ะ เดินสายจัดงานราชทั่วราชอาณาจักรค่ะแต่ตอนนี้เราหมดภารกิจ Miss World แล้วเพราะว่าเราส่งน้องโอปอถึงมงใหญ่แล้ว เราส่งโอปอถึงมงใหญ่แล้วทำภารกิจทุกอย่างประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้เรามาที่เอิร์ธของดรน้องต่อนะคะI love TikTok บ่อยๆ I love TikTok เหรอ โอเค I love TikTok I love you TikTok นะคะ I love you นะคะI love you TikTok นะคะ โอเคค่ะไม่ใช่เพราะว่า I love you TikTok ฉันโดนบล็อกไม่ได้นะ ก็อยากให้มันอย่างอยากให้ใส่อย่างที่น้องอย่างนั้นแหละ นะก็อยากจะก็บอกแล้วอยากจะให้เป็นอย่างนั้นน่ะ มิสอินเตอร์เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งทีละมิสทีละอันเธอมันเพิ่งจบมิสเวิลด์ไปแล้วตอนนี้มันจะเริ่มเป็นมิสเอิร์ธแล้วใจเย็นๆปีนี้เราเก็บตัวที่โรงแรมเอ็นซิลินะคะเอ็นซิลิโฮเทล แอนด์รีสอร์ทนะคะของดร.น้องโรงแรมสบายมาก ของกงของกินดีมาก นะคะดูแลเหมือนลูกหลานเหมือนลูกหลานเลยนะคะ สงสารคนนี้ค่ะแม่ ขอบคุณครับ ไม่อะมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่ต้องก็ได้โอ้ตายแล้ว มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอลูกมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะขอบคุณครับอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อไม่ต้องมาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะแม่กลัว I love TikTok อ๋อย ไม่เอาอ่ะอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน คุณต้องมาขอโทษผมเหรอ คุณต้องมาขอโทษผม ค่ะ พวกเธอเวลาพวกเธอพิมพ์ได้แต่พวกฉันอ่านออกอากาศไม่ได้นะยะ คุณต้องมาขอโทษผมนะคะ อันนี้ก็ไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่นอย่ามาโลกไปที่อื่นไม่ต้องมานั่งถามว่าเขาคือใครอะไรคือใครไปที่อื่นนะคะเราคุยเรื่อง Miss Earth นะคะไปถามที่อื่นค่ะ ไปถามที่อื่นนะคะ ไม่ต้องมาล่อซื้อค่ะไปถามที่อื่นนะคะไปถามที่อื่นนะคะไม่ต้องมาล่อซื้อค่ะไปถามที่อื่นใครอย่าเผลอไปตอบนะโดนนะเธอ ใครอย่าเผลอไปตอบนะนี่มาล่อซื้อเนี่ย I love TikTok I love you so much TikTok I love TikTok นะคะ วันนี้ขอนิทานก่อนนอนไม่มี มันจะส่งพวกล่อซื้อมาไงพวกล่อซื้ออะ ทำเป็นใสๆซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องแล้วไม่ต้องไปตอบเขานะลูกต้องระวังนะ ไม่พูดไม่มันพูดไม่ได้มันเป็นเธออะไรที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราไม่คุยกันในนี้เราคุยกันเรื่องสัพเพเหระเราไม่คุยเรื่องการเมืองไม่คุยนะคะเราไม่คุยการเมืองค่ะเราคุยกันสัพเพเหระนะคะเรื่องตลกนะคะ เราคุยกันเรื่องสนุกสนานอันนี้ดอกมงดอกไม้หัวจงหัวใจอย่าพร่องกันค่ะลูกๆต้องให้ด้วยค่ะ นะคะ นะคะ ไม่ต้องมาล่อซื้อที่นี่นะคะไม่มีล่อซื้อนะคะ ไปล่อซื้อที่อื่นนะคะ ลูกอย่าไปตอบมันนะว่าอะไรคือใครเดี๋ยวมันล่อซื้อนะไอเนี่ย มาแล้วค่ะแม่มาแล้วขอมงกุฎหน่อยค่ะมงกุฎนางงามค่ะ แม่หนูเปิดร้านขายข้าวมันอ่านไม่ทันนะคะมาเร็วมากแม่อ่านไม่ทันลูกนะคะ ฝากซื้อไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนรวบตึงหมู่มันล่อซื้อมัน ชอบส่งคนมาล่อซื้อทำมาใส่ซื้อไม่รู้เรื่องใส่ ไม่เอานะคะ หนูเปิดร้านขายข้าวมันไก่ หนูควรจะกลับไปเปิดอะไรคะร้านข้าวไก่ข้าวหมูแดงค่ะลูกข้าวหมูแดงเหมือนเดิมค่ะลูก นะคะ คนที่บอกไม่รู้ไม่คนนี้คือใครไปล่อซื้อที่อื่นนะคะที่นี่ไม่ใช่โรงงาน ไปล่อซื้อที่อื่นนะคะไปที่อื่นนะคะแล้วลูกอย่าไปเผลอไปตอบกันนะเดี๋ยวโดนกันนะ นะคะ นะคะ ไปล่อซื้อที่อื่นนะคะ ที่นี่เราคุยเรื่อง Miss Earth นะคะเราไม่คุย Miss อื่นนะคะเราคุยแต่ Miss World เราภารกิจจบแล้วตอนนี้ Miss World เราส่งน้องโอปอไปเป็นนางงามโลกจบเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้น้องโอปอก็งานเยอะมาก ก็กอบโกยนะคะแล้วก็ภารกิจตอนนี้ก็คือต้องทำงานเพื่อสังคมสาธารณกุศล ทุกอย่างนะคะ นะคะ ต้องทำงานเหมียวน้องเหมียวน้องเหมียวไม่ให้มงกุฎคุณแม่เลยไม่เห็นให้หัวใจไม่ให้ดอกไม้คุณแม่เลย แม่ว่าไงลูก คือเราส่งน้องโอปอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องโอปอก็ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะตอนนี้น้องโอปอก็ทำภารกิจต่างๆนะคะเพื่อที่จะ เดินทางไปรอบโลกนะคะเดินทางไปรอบโลกเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจทุกอย่างนะคะ สิ่งหนึ่งเราก็มีความสุขที่เราส่งลูกสาวเราเนี่ย ถึงฝั่ง ในที่นี้หมายความว่า ถึงฝั่งหมายความว่าคว้ามงโลกเรียบร้อยแล้วนะคะ เออนะคะ น้อง เดินทางทั่วโลกค่ะลูก น่าจะเดินทางไปทั่วโลก แล้วก็เฉพาะในงานในเมืองไทยก็เยอะแล้วตอนนี้รับงานก่อน2 อาทิตย์ สัก2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็จะต้องน่าจะเดินทางไปต่างประเทศอีกนะคะ จะ back to back นะคะ เออนะคะ เออ Miss Thailand World จัดแบบระบบจังหวัดไหมครับ คิดว่าเคยเสนอพี่ปุ้ยไปอะค่ะ อยากได้แบบ77จังหวัดนะคะ เคยเสนอพี่ปุ้ยไปนะคะ ว่าอยากได้แบบ77จังหวัด จังหวัดละ1คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสนอไปละเขาก็สนใจ พี่ปุ้ยก็สนใจ เราก็บอกพี่ปุ้ยไปแล้วพี่ปุ้ยเอาเป็น77จังหวัดนะเราอยากได้แบบ77จังหวัด77คนเราเชื่อว่าพี่ปุ้ยทำได้ TPN ทำได้ ปีหน้าหนูจะลงพิซซ่ามาลงเอิร์ธก่อนลูกหนูมาลงเอิร์ธก่อนนะคะ มิสเวิร์มีเกิดประเทศไหน back to back มั่งบอยอินเดียก็